بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلق أرسله ربه بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่ได้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังคงประทานริสกีให้กับพวกเรา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงประทานเนียมะห์ต่างๆความโปรดปรานอันมากมายให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ผมขอสั่งเสียแด่ตัวของผมเอง แล้วก็บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้เรานั้นมีความตักวาความยำเกรงสำรวมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงๆแล้วความตักวาความยำเกรงที่จะจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้น นำพาตัวของเราเองไปสู่โลกอาคิเราะห์มันจะเป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่จะนำพาตัวของเราไปสู่โลกอาคิเราะห์ สิ่งที่สำคัญก่อนที่เรานั้นจะเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของการคุฏบะฮ์ในวันนี้ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการที่เรานั้นจะต้องอิสลามิอู ที่เรานั้นจะต้อง ฟัง และใคร่ครวญ ในสิ่งที่ ผู้ที่จะคุฏบะฮ์เนี่ยจะกล่าวออกมาจะนำเสนอกับท่านพี่น้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องฟัง ถึงแม้ว่าเรานั้นเนี่ยจะขยับถึงแม้ว่าเรานั้นจะมาเคลียร์มานั่งเคลียร์ ก็ไม่ได้พี่น้อง เมื่อครั้งหนึ่งที่มีซอฮาบะห์คนหนึ่งเนี่ยในตอนที่ท่านนบีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังคุฏบะฮ์อยู่เนี่ย ซอฮาบะห์คนหนึ่งเนี่ยเพียงแค่ เอาหินเนี่ยมานับเล่นเนี่ยท่านนบีเนี่ยห้าม ห้ามซอฮาบะห์ท่านนั้นเนี่ยกลางคุฏบะฮ์เลยนั่นหมายความว่าถึงความรุนแรง ความสำคัญที่เราจะต้องตั้งใจฟังความสำคัญที่เราจะต้องไม่เล่นความสำคัญที่เรานั้นจะต้องใคร่ครวญในเนื้อหา ในสิ่งที่ผู้ที่คุฏบะฮ์เนี่ยจะกล่าวออกมานะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เรานั้นจะต้องอิสลามิอูที่เรานั้นจะต้องฟัง และเนื้อหาในวันนี้เป็นเนื้อหาที่ มีความสำคัญอย่างมากเป็นเรื่องราวที่เรานั้น จะต้องเสียใจอย่างมากเป็นเรื่องราวที่ ไม่ไม่มีทางไม่น่าตลก ไม่น่าขบขันไม่น่าดีใจ ไม่มีความสุขกับเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่เราจะต้องไม่ยอมรับ เป็นเรื่องที่เราจะต้อง บอยคอตที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญอย่างมาก ในเรื่องของการ อิสลามกับการเบี่ยงเบนทางเพศ อิสลามกับการที่ผู้ชายเลียนแบบผู้หญิง และผู้หญิงเลียนแบบผู้ชาย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันอย่างมากมายในโลกปัจจุบัน หลายคนอาจจะเห็นในโซเชียล หลายคนอาจจะเห็นในโลกออนไลน์ เราจะเห็นได้ว่าพวกเขาเหล่านี้นะมีลักษณะ เลียนแบบชายเลียนแบบผู้หญิงบ้างผู้หญิงเลียนแบบผู้ชายบ้าง คนหนึ่งเป็นผู้ชายแต่หัวใจเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแต่หัวใจเป็นผู้ชายนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในโลกปัจจุบัน และคนที่จะมาตักเตือนในเรื่องนี้เนี่ยมีน้อยมาก ทำไมพี่น้องเวลาเขาไปตักเตือนเขาก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นสิทธิ์ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่สำคัญนี่คือความผิดพลาด ในโลกปัจจุบัน เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องให้เขาเนี่ยได้รู้ถึงบทบาทสำคัญ ในหลักการของอัลอิสลาม ให้เขาได้รู้ถึงบทบาท ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้ ให้เขาได้เรียนรู้ถึงหลักการของอัลอิสลามว่าอิสลามว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ นี่คือหน้าที่สำคัญที่เราจะต้องออกมาพูด เป็นหน้าที่สำคัญที่เราจะต้องออกมาเตือน ไม่ใช่ว่านิ่งเงียบเฉย ไม่ใช่ว่าปล่อยไปวันนี้ลูกๆหลานๆของเรา มีลักษณะแบบนี้เรายอมรับได้ วันนี้หลายคนลูกๆหลานๆของเรามีลักษณะที่เลียนแบบผู้หญิงผู้ชายเลียนแบบผู้หญิงเรายอมรับได้ นี่คือสิ่งที่มันผิดพลาดอย่างมากพี่น้อง เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมันไม่ใช่เรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องขบขันมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องดีใจแต่มันเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องเสียใจและเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องโกรธกับสิ่งนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงโกรธกริ้วอย่างมาก เหมือนกับการลงโทษของอัลลอฮฺกับกลุ่มชนซะดูม กลุ่มชนซะดูมเนี่ยพี่น้องเป็นกลุ่มชนของท่านนบีลูตอะลัยฮิสสลาม กลุ่มชนซะดูมมีลักษณะที่ผู้ชายเลียนแบบผู้หญิงและผู้หญิงเลียนแบบผู้ชายผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงนี่คือคุณลักษณะของกลุ่มชนซะดูม ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงส่งนบีลูตอะลัยฮิสสลามลงมา เพื่อที่จะเป่าประกาศเพื่อที่จะมาตักเตือน ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว แต่พวกเขาเหล่านี้น่ะไม่ฟัง พวกเขาเหล่านี้น่ะไม่ยอมรับ พวกเขาเหล่านี้น่ะยังคงเพลิดเพลินต่อไป พอสุดท้ายแล้วในเรื่องของการลงโทษพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าฟาคอดัตฮุมุศศอยฮะตุมุชริกีน ดังนั้นเสียงกัมปนาตได้ฆ่าพวกเขาเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ฟะจะอัลนาอาลียฮาซาฟิลฮาวะอัมตรนาอะลัยฮิมฮิจาเราะตะมินซิจญีล แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะได้ทรงพลิก กับส่วนบนของมันเป็นส่วนล่าง คือพลิกแผ่นดินพี่น้อง พลิกพลิกแผ่นพลิกแผ่นดินเนี่ยจากทอดจากด้านบนเนี่ยเป็นด้านล่าง และได้ทรงให้หินจากนรกเนี่ยลงมาทับพวกเขาเหล่านี้ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ทรงกล่าวไว้อีกว่าอัมตรนาอะลัยฮิมมะตรอและได้ได้ให้หาฝนเนี่ยตกลงมาบนพวกเขาฟาซาอะมะตรุลมุนซิรีน ดังนั้นฝนของบรรดาผู้ที่ถูกตักเตือนนั้นเนี่ย มันชั่วช้าเสียนี่กะไร อินนาฟีซาลิกะละอายะห์แท้จริงในการนี้น่ะย่อมเป็นสัญญาณหนึ่งอย่างแน่นอนวะมากานะอักซารุฮุมมุมินีนแต่ส่วนมากเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ศรัทธา มันคือสัญญาณหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานได้ทรงลงโทษพวกเขาเพื่อมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเราในวันนี้ ฟะลัมมาจาอะอัมรุนาญะอัลนาอาลียฮาซาฟิลฮาวะอัมตรนาอะลัยฮาฮิญาเราะตันมินซิจญีน มันดูด ดังนั้นเมื่อประกาศสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาถึง เราได้ทำให้ข้างบนของมันนั้นเป็นข้างล่างและเราได้ให้ก้อนหิน ที่มีความแข็งแรงเนี่ยหล่นคูลงมายังพวกเขาเหล่านั้น วะอัมตรนาอะลัยฮิมมะตรอ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้หาฝนตกลงมาบนพวกเขา ไกฟังซุรดังนั้นจงมองดูพิจารณาเถิด ไกฟะกานะอากิบะตุลมุจริมีน ผลสุดท้ายแล้วของบรรดาผู้ที่กระทำความผิดนั้นน่ะเป็นอย่างไร เราลองมองดูพี่น้อง บทลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษกับลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างไร เราลองมองดูว่าความน่ากลัวของมันนั้นเป็นอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพลิกแผ่นดิน และมีเสียงกัปปนาต และได้ทรงส่ง หิน ลงมาทับพวกเขาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้กับเราให้เราได้คิด ให้เราได้ใคร่ครวญ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้อง ที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าอินนะอัควะฟะมาอะคอฟูอะลาอุมมะตี แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่ฉันเนี่ยกลัวมากที่สุด เป็นห่วงมากที่สุดสำหรับประชาชาติของฉัน นี่ท่านนบีเนี่ยเป็นห่วงกับพวกเรานะครับท่านนบีเนี่ยเป็นห่วงกับประชาชาติและเป็นสิ่งที่ท่านนบีเนี่ยเป็นห่วงมากที่สุดเลยก็คืออามาลุกอมิลูติน การปฏิบัติ แบบกลุ่มชนของท่านนบีลูต ก็คือการที่ท่านนบีเนี่ยเป็นห่วง กลัวกลัวว่าประชาชาติของท่านนบีเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้กลัวว่าจะมีการที่ผู้ชายเลียนแบบผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเลียนแบบผู้ชาย ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงนี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงมากที่สุด ท่านนบีกลัวต่อประชาชาติของท่านนบี แต่ถ้าว่าบนโลกดุนยาใบนี้ ในยุคสุดท้าย นะครับมีมากมายเหลือเกินกับบุคคลที่เลียนแบบพฤติกรรมแบบนี้พี่น้องลองเปิดโทรศัพท์ เราเปิดโซเชียล เราเปิด Facebook เราเปิด Instagram เราเห็นได้อย่างมากมาย คนที่มีคุณลักษณะแบบนี้ เวลาที่มีมุสลิมเราไปเตือน เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่านี้เป็นสิทธิ์ของเขาระหว่างเขากับอัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่ามันรออามินกุมมุนกะรอน ใครก็ตามที่ได้เห็นอบายมุขสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม ฟัลยุฆอยยิรฮูบิยะดิฮิดังนั้นเนี่ยก็จงเปลี่ยนแปลงมัน ด้วยกับมือของเขา ฟะลัมยัสตะติอและถ้าหากว่าเขาไม่สามารถแล้วเนี่ย ฟะบิฟะบิลิซานิฮิ ดังนั้นก็จงเปลี่ยนแปลงมันด้วยกับลิ้นด้วยกับการพูดเตือนด้วยกับการบอกกล่าว ฟะลัมยัสตะติอและถ้าหากว่าเขายังไม่ยอมอีก ยังไม่สามารถอีกฟะบิกอลบิฮิ ดังนั้นก็จงเปลี่ยนแปลงมันด้วยกับหัวใจของเขา วะซาลิกะอัตอาฟุลอีมานและดังกล่าวนั้นน่ะคืออีมานที่อ่อนที่สุด คือการที่เราเนี่ย เปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยด้วยกับหัวใจ ยังไงพี่น้องด้วยกับการที่เรามีอัลวะลาวัลบะรอ อัลวะลาวัลบะรอเนี่ยคือการที่เรา รักกันเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ โกรธกันรวมตัวกันแยกออกจากกันแตกแยกกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเห็นคนนี้ทำทำไม่ดีนะพี่น้องเราเห็นคนนี้ทำผิดต่อหลักการเราเห็นคนนี้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแรกคือการที่เราจะต้องห้ามเขา เข้าไปห้ามเขา และถ้าเขาไม่เชื่อฟังพี่น้องตักเตือนเขาตักเตือนด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ด้วยกับสิ่งที่มาจากหะดีษของท่านนบี และถ้าหากว่าเขาไม่ฟังอีกเราต้องใช้หัวใจของเรา ดุอาให้กับเขาให้เขาออกห่างจากสิ่งนี้ ให้หัวใจของเราโกรธเขา เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังที่จะให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญที่มุสลิมคนหนึ่งจะต้องมีคืออัลวะลาวัลบะรอ มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยเวลามุสลิมเวลาใครเราไปเตือนน่ะเตือนไม่ได้เลยพี่น้อง ทำไม ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ ไม่ใช่นะครับเวลาที่เราเห็นความชั่วแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ไปเตือนนะพี่น้องลองคิดดูว่าในวันกิยามะฮ์ในวันแห่งการสอบสวนอัลลอฮ์ถามขึ้นมา ทำไมท่านไม่ไปเตือนเขาล่ะ ท่านเห็นอยู่เลยท่านเนี่ยเดินมาเนี่ยเห็นอยู่ว่าเขาทำผิดทำไมท่านไม่ไปเตือนวันนั้นเราจะตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอย่างไร เราเคยคิดไหมครับว่าเราเนี่ยจะตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่ช่วยเหลือกันเราไม่พยายามตักเตือนซึ่งกันและกันแล้วในวันอาคิเราะห์เราจะบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามเรา เราอย่ากลัว ในการที่เราจะเผยแพร่สัจธรรม เราอย่ากลัวในการที่เราจะนำหะดีษกิตาบุลลอฮ์มาบอก ทุกวันนี้นะหลายคนพี่น้อง กลัวว่าจะไม่ดัง กลัวกลัวว่าถ้าเตือนไปแล้วเนี่ยตัวเองจะไม่มีชื่อเสียง กลัวกลัวว่าตัวเองจะไม่มีรายได้เตือนไปแล้วเตือนคนนี้ไปกลัวว่าตัวเองจะถูกด้อยค่า นี่คือสิ่งที่ผิดอย่างมาก การทำงานศาสนา เราจะต้องไม่กลัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่กับพวกเรา เราอย่าได้กลัวถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนของเรา ครอบครัวของเราลูกหลานของเราวันนี้เราเห็นลูกเราทำผิดเราต้องเตือนพี่น้อง วันนี้เราเห็นลูกมีคุณลักษณะที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องสอนเขาให้รู้จักบทบาทที่แท้จริง เราต้องสอนเขาให้รู้จักหลักการของอัลอิสลาม นี่คือสิ่งที่สำคัญ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคอาคิริซามานในยุคสุดท้ายคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องพยายามช่วยเหลือกัน วันนี้เราเห็นใครทำผิดเราเตือนพี่น้อง วันนี้เราเห็นคนฝ่าฝืนต่อเราเราเตือนพี่น้อง วันนี้เราเห็นคนนู้นคนนี้ทำไม่ดีเราตักเตือนพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญที่มุสลิมคนหนึ่งจะต้องมี คือการตักเตือนอัดดีนุนนาซีฮะศาสนาเนี่ยคือการตักเตือน ตักเตือนให้เขาเนี่ยบริสุทธิ์จากบาปของเขา ตักเตือนให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากบาปของเขาตักเตือนให้เขาออกห่างจากบาปของเขานี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราน่าจะต้อง พยายามมีในหัวใจของเราหนึ่งคืออัลวะลาวัลบะรอสองคือการที่เราไม่ชอบ ในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในสุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง พยายามสอนลูกหลานของเรา ให้รู้จักบทบาทของตัวเอง ว่าเรานั้นเนี่ยเกิดมาเนี่ยบทบาทของเราต้องทำอะไร ให้เขารู้ว่าเป้าหมายคืออะไร นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อย ปล่อยไปจนกระทั่งว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังยังทำบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญกับบทบาทของอัลอิสลามให้เขาได้รู้ถึงหลักการอัลอิสลาม และเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุอาให้เขาเนี่ยมั่นคงอยู่กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายามุกลิบัลกุลูบซับบิตกุลูบะนาอะลาดีนิก โอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจเอ๋ยได้โปรดทำให้หัวใจของของพวกเรานั้น มั่นคงแน่นแฟ้นอยู่บนหลักการของอัลอิสลาม อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม